ออกอีก
จะได้เวลาหนึ่งกันตัวดำ
เทน้ำออกอีกแต่น้ำเหลือน้อยๆมึงได้ตะเกียบได้
แม่อยากเอาอีก
เทน้ำออกอีกเทน้ำออกอีกเท
มันฉลาดอ่ะ มันมันไม่เขียน
เทเทน้ำออกอีก
มันไม่ฉลาดหรอกแต่มึงหลังโง่กว่ามัน
เทน้ำออกอีกแล้วมันจะกระโดด
เฮ้ย
เฮ้ยนะ
เอาให้ดึง
เอาตรง
เออเทน้ำออก เทน้ำมันต้องเลย
อีก
เทน้ำออกเทน้ำไว้ในนี่แหละเออเดี๋ยวมันจะนั่น
อีสีลาย
มึงไปเอาตัวไหนเนี่ย
สีลายสีลาย
ตัวลายติ
สีลายสีลาย
มึงไปเอาตัวใหญ่มันขาดเหนียว
เออเอาดิเอาแป๊บนึงโอ้ย
ให้มันลอยก่อน
เดี๋ยวตัวนั้นกระโดดออกว่ะ
หาแม่มึง
ทำอะไรกันเนี่ย
ดูได้หน่อยตักปลา
ตักปลากัน
เอาเอามึงก็จะออกหลายเออ
บอกให้เอาน้ำออกอีกน้ำน้อยๆก็พอแล้วนะ
นั่นนั่น
เอาก็เอามืออุดไว้อย่างเขานะ
อะไรป้าโอ้ยกูก็ไปไห้ก็ได้แล้วกูไปไห้กัน
เอาหายเลยหายเลย
น่าใจนี้นะ
นี่นี่นี่
บ่อนี้
หนีทัว
เออ
เอาอย่ามันจะขาด
อยากจะได้เลย
อ่าเบาๆเจ๊เบาๆมึงก็เอาไก่ตัวมึงนะมันจะมาตักอะไรที่ฝั่งพี่
เออ
เอา
เออ กูละเงิด
ก็ฟังว่ามันตัวใหญ่อ่ะ
กูละเงิดไหล
อยากได้ตัวใหญ่อ่ะพอแล้วปะ
วิ่ง
เดี๋ยวมาตากใหม่
โหเลยเนาะ
โอ้ย
มึงไล่มึงก็หนีคือเก่าเลยเจ๊เอ้ยมึงไล่มันงั้นมึงก็หนีคือเก่าเลย
โอ้โหเลยไม่ขาดทั้งมันเลยดู
ได้ตัวใหญ่อ่ะ
แอนแอนแอน
ฮะ
โอ้อยู่ใส่นอกปลาลูกโป่งไป
โอ่งมีแล้ว
นู่นนั่นเนี่ย
เนี่ยปลาเนี่ย
อืมขนาดตัวน้อยก็ยังจะตักไม่ได้อยู่เลย
ซับก็จะไม่เอาปลาซับซับก็ไม่เอาปลาซับด้วย
ตักเหล็กเนี่ย
ซับมันไป
แม่ไปหาของกินเถอะ
อืมจะกลับไปซื้อไปกินทีเดียว
มานี่มานี่มานี่
เว้ย อยากลงน้ำเกินเนาะจะได้ไหมเว้ยวันนี้
ไม่โทษอะไร
เฮ้ยตักเลยเอิร์ธเอามาตัก
ปาน
เอาตักกันตัวตายอะนะไงดิ
เออ
เฮ้ยน้องน้องเอาตัวนี้นี่ประกาศประกาศนี่
มีปากปะ
เอาปากกาด
เชียประกาศปะ
เอาไหม
ปากโอ้ปากกาด
ยุง
เอาเลย
ประกาศนี่บ่
อันนี้นะ
เออ
ตายเลยโอ้สั่งมาดีกว่าเลย
มาตายมาตาย
ยังไม่เปียกเลย
เฮ้ยมันต้องตีกระตุ้ยก่อน
เจ๊เจ๊จับตัวเจ๊นี่ตัวนี้สวยนี่
ขาวอ่ะ
นี่ตัวนี้นี่
เฮ้ยมึงจะดู
เออนั่นน่ะตัวนั่นแหละ
เอาเอิร์ธไปโดนตัวมัน
ตัวนั่นแหละ
เดี๋ยวมันจำเรา
เจมส์เห็นอะไรไม่รู้
เอาเข่าตรงหัวมันไหมลูก
เหมือนเหมือนมันนั่นน่ะ
เอาเข่าตรงหัวมันนะ
แล้วไป
แล้วก็ตักจะเจ๊ตักใบเซ็ต
มันลงไปไม่ได้ มันจะขาดเลยถ้าลงไปเพราะอันนี้มันรุดแล้ว
ไอ้ตัวขาวนี่ก็สวยนะอืมอุ้ยวิ่งทะลุวิ่งทะลุเฉย
อะไรต่อ
ขาดขาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
ปะ
จะบังมือ
เอาเลยเอาเลย ดิใส่เลย
เพราะมันยัง
เอาโอ้จะไม่หมดเลย
ยัง
เอาไปทำไม ไม่มีที่ใส่แล้วกูที่รักเล่นเฉยๆนี่แหละ
เอาไปใส่ขวดเลี้ยงเข้าบ้าน
โอ้ยบอบอบอ
มาเดี๋ยวเองเลย
ตายคือเรา
ไม่มีออกซิเจน
หน้ามันสัก
ให้อาหารมัน
ไอ้กี้เอาไอ้กี้มึงยิงแค่นั้นจะเบื่อ
กูได้ตอนมันอ่ะ
เอาละวะเกี้มึงอ่ะ มันตักอะไรไม่ได้แล้วนะ
แม่อยากกินตอนมัน
มันบ่มีตอนมันสิมีตอนทางไหนหาเปล่า
เขาปั่นแล้วลูก
ทำฟันแล้วเนี่ย
อย่างปันแล้วกินตอนมัน มันมีตอนอยู่ในนี่
เขาดูดกินแบบนี้
เนี่ยแม่มันมีตอนเหมือนเนี่ยแม่
เอาตักแม่ให้รุ่นนานเถอะ
ก็กระรุ่นคือกันก็ต้อง
บึ๊บ
ใหญ่เลย ฮะ
แต่ทิ้งไว้ในโบแล้วเนี่ย
มาดูนี่เด้อ
ขวาตักไม่ได้หรอกมันหลุด
ฮะ
ไปหลุดมาเงี้ย